สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแชร์เทคนิคการแต่งรูปด้วยโปรแกรมในมือถือนะครับ แอปแรกที่เราจะใช้ก็คือแอป Remove นะครับ กดติดตั้งแอป Remove ให้เรียบร้อยนะครับ ต่อมาก็ทำการโหลดแอป Pixel Lab กันนะครับ ต่อมาเราก็เข้ามาที่แอป Remove ของเรานะครับ ที่เราทำการดาวน์โหลดไว้นะครับ พอถึงตรงนี้เราก็กด อนุญาต นะครับ ต่อไปเราก็เข้าไปในแกลเลอรี่ของเรานะครับ แล้วก็เลือกรูปนะครับ ที่เราจะ นำมาใช้งานนะครับ หลังจากที่เราเลือกรูปเสร็จแล้วนะครับ แอปก็จะมีการประมวลผลนะครับ และรูปของเราที่ได้ใหม่ก็คือ จะไม่มี background ข้างหลังนะครับ จะเห็นเฉพาะองค์พระนะครับ ต่อมาเราเข้าที่แอป Pixel Lab นะครับ แล้วเราก็กดตรงรูปถังขยะนะครับ เพื่อลบข้อความออกก่อนนะครับ ผมเลือกที่จะใช้ background พื้นหลังเป็นสีดำนะครับ ต่อมากดเครื่องหมายบวกด้านบน ซ้ายนะครับ ไปที่ From Gallery นะครับ เพื่อทำการ เลือกรูปที่เรา ตัดพื้นหลังไปแล้วนะครับ ทำการย่อขยายขนาดของรูปเรานะครับ ตามความต้องการนะครับ ปรับรูปพื้นหลังนะครับ ให้มีสีมืดๆหน่อยนะครับ เพื่อจะทำเป็นรูป background นะครับ แล้วเราก็ใส่รูปด้านหน้าเพิ่มเข้าไปนะครับ เป็นรูปจริงที่เราจะใช้งานนะครับ ต่อมาเรามาทำการใส่แท็กตัวอักษรนะครับ ก็พิมพ์ตัวอักษรตามที่ต้องการเข้าไปนะครับ แล้วก็เลือกฟอนต์นะครับ ที่เราต้องการนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนขนาดและก็เปลี่ยนสี หลังจากนั้นก็ทำการเซฟลงเครื่องครับ รูปที่เราได้ก็จะประมาณนี้นะครับ อีกรูปหนึ่งเราจะทำรูปเงาสะท้อนนะครับ ให้เลือกรูปที่เราจะใช้นะครับ วางด้านหน้านะครับ ต่อมาก็เลือกรูปที่เราจะใช้ทำเงาสะท้อนนะครับ เราจะเลือกโปรแกรม 3D นะครับ โดยการกลับหัวพระนะครับ จะทำให้เหมือนมีเงาสะท้อนนะครับ ในคลิปนี้เราจะเลือกทำเงาสะท้อนทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ต่อมาทำการ drop สีของเงาสะท้อนนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการใส่แท็กตัวอักษรนะครับ โดยใช้วิธีการเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆกดบันทึกได้เลยครับ รูปที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ